ต้นสังกัดรู้ข่าวแล้ว คนใกล้ชิดแทนธนัชชา เผยเรื่องจริงอีกมุมหลังชาวเน็ตโยงคู่รักน็อตชมพู่ เรียกว่างานเข้าแบบไม่รู้ตัวเลยทีเดียวค่ะสำหรับนักแสดงสาวสุดฮอตแทนธนัชชาที่ล่าสุดถูกโยงว่าเป็นมือที่สามคู่รักซุปตาชมพู่อารยากับสามีไฮโซน็อตวิศรุตหลังมีข่าวลือออกมาว่านางเอกสามีได้ไปมีบ้านเล็กล่าสุดค่ะแหล่งข่าวใกล้ชิดได้ให้ข้อมูลกับทางข่าวสดบันเทิงออนไลน์ไว้ว่าประเด็นข่าวที่มีการโยงถึงแทนธนัชชาตอนนี้ผู้ใหญ่ในช่องวันทราบถึงข่าวลือที่ออกมาแล้วแต่ก็ต้องรอพูดคุยกับทางน้องก่อนเพื่อสอบถามรายละเอียดและข้อเท็จจริงเนื่องจากข่าวที่ออกมาเป็นการคาดเดาของคนในโลกโซเชียลดังนั้นจึงต้องขอเวลาในการพูดคุยก่อนถึงจะให้คำตอบได้ซึ่งแทนธนัชชาได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงช่องวันแต่ก็ยังไม่ได้มีผลงานอะไรตอนนี้ยังเป็นเด็กฝึกของทางช่องอยู่เอาเป็นว่าเราอย่าเพิ่งด่วนสรุปอะไรกันไปเองและให้ใจเย็นๆก่อนเนื่องจากยังไม่มีฝั่งใดที่ถูกพาดพิงตามในข่าวได้ออกมายืนยันอะไรทั้งสิ้นค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ